สวัสดีจ้านายหัว <coughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยังเลยในหัว ลบยังไงก่อนนี่ มัน มันเหมือนมัน มันสร้าง เราใช้เพจหลักในการสร้างมันอะในหัว เหมือนมันต้องแบบว่าใช้ คือไปหาที่ลบนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่เคยลบนะ สวัสดีพี่ชาญจ้า สวัสดีจ้า สมัยก่อนก็คือมีเพจเหมือนกันนะ เคย เคยลบก็คือมันหาที่ลบ ลบเพจลบอะไรอย่างเงี้ยมันหาเจออยู่ แต่ตอนนี้มันยังหาไม่เจอ อืม ไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหน <coughs> ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหน มาเด้อกินข้าวน้ำกัน ต้มยำไข่ต้มจ้าในหัวพี่ชาญมากินข้าวด้วยกันนะคะ มันเหมือนกับว่าเราเราสร้างเราสร้างจากเพจ เราสร้างเพจจากอีกเพจหนึ่งอย่างเงี้ยนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ เราสร้างเพจจาก จากเอฟหลักใช่ไหม อืม มันอาจจะแบบว่าต้องลบ ต้องลบตัวหลักด้วยหรือเปล่า มันถึงไอตัวเพจอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะหายไปด้วยนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน จะลบตั้งนานแล้วมันยังหาไม่เจอสักทีอ่ะ <laughs> มาเด้อกินข้าวนำกันจ้า สภาพสภาพหัวฟูเลยต้องรีบกินข้าว นี่ทำกับข้าวตั้งแต่เก้าโมงแล้วทุกคน นี่จะสิบโมงแล้วเนี่ยสิบเอ็ดโมงก็รับลูกสาวแล้ว ต้มยำไข่ต้ม ใส่เห็ดแล้วก็ใส่ซูกินีทุกคน ว่าจะหากุ้ง สงสัยผู้ชายกินกุ้งหมดแล้ว กุ้งมันเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าตัวได้อะนะ พี่เบอร์รี่ Happy Birthday ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่เบอร์รี่ <coughs> ขอบพระคุณนะจ๊ะ Birthday Happy Birthday Happy Birthday you เหรอ อืม ต้มยำ สู้ๆในหัว ถ้ามันลบยังไม่ได้ก็ไว้อย่างนั้นก่อนเนาะ เผื่อแบบว่า เอาไว้อย่างนั้นแหละก่อน ไม่ค่อยได้ลง พี่กะเหรี่ยงสวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กินข้าว มาเด้อ ข้าวเช้า วันนี้กินข้าวตรงเวลา ตื่นเช้า ต้มยำ ต้มยำไข่ต้ม ใส่ ใส่เห็ดผึ้ง แล้วก็ใส่ซูกินีทุกคน บวบฝรั่ง อืม ข้าวก็แบบว่า หุงสุกใหม่ๆ ห่อนแห้ง งานบ้านท่วมหัว ล้างห้องน้ำ ล้างห้องอาบน้ำ ถูทางเดิน กวาดพื้น พับผ้า ซักผ้า <laughs> เก็บกวาดห้อง เก็บกวาดห้องเล็บแขก กับเก็บกวาดห้องรับแขก แต่ก็ไม่รีบนะ ไม่รีบ ค่อยๆทำไป เราต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ ด้วยการกินข้าวก่อน แล้วค่อยไปทำอย่างอื่น เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งทุกคน เห็ดผึ้งปีที่แล้ว เอามาหั่นหั่นหั่นแล้วก็เอามาอบ เอามาอบนะคะ เอามาอบไว้ให้มันแห้ง แห้งเกรียมๆ แล้วก็พอมันแห้งเกรียมเราก็จะเอาไป ไปแช่ไปในช่องฟิต ไปแล้วบ่ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ รับสมัครคนคุยนะ หนึ่งร้อย อัตรา รับสมัครคนติดตามร้อยอัตรานะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเมตตากรุณาอุเบกขา <chuckles> ให้ช่องเล็กๆของของเฮานำเด้อทุกคนจ๋า ทั้งที่สองคนดูนะ <chuckles> รบกวนเมตตากรุณาอุเบกขาให้ค่อยนำเด้อจ้าเด้อ อืม ต้มยำเปรี้ยวเค็ม สัญญาณดีไหมนี่ โทรศัพท์อีกเครื่องหาไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน ตอนแรกเจอแล้ว เอาไปวางไว้ว่ากะว่าเออเดี๋ยวค่อยชาร์จแบต ไปไปมาหาอีกแล้วหาไม่เจอ เป็นคนที่วางอะไรแล้วจำไม่ได้แล้วก็ของก็คือ หาหายากหาไม่เจอ แล้วอะไรที่วางไว้ก็คือ วางไว้ดีเกินแล้วก็ลืมเอง เก็บเองลืมเอง พอมีคนถามว่าไอ้นั่นอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงไหน จำได้แหละว่าตัวเองเป็นคนเก็บแต่คือจำไม่ได้ว่าวางไว้ตรงไหน ประมาณนี้ทุกคน อืม ตลอดเลย ไข่ต้ม เคยกินไหม ต้มยำไข่ต้ม เราก็ทำกินครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคน เคยเป็นแบบว่า ต้มยำไข่ปลาเนาะ ต้มยำไข่ปลา ต้มยำพวงไข่ เคยกินไหม ต้มยำพวงไข่ แบบนั้น อืม โดยเฉพาะต้มยำไข่ปลานะ อร่อยมาก คือกลับไปไทยถ้ามีโอกาสได้กินนะ ก็จะสั่งตลอดเลย เพราะว่าคนอื่นเขาหากินต้มยำไข่ปลาง่ายอยู่นะ แต่เรานี่ ไม่ค่อยมีวาสนาได้กินมันเท่าไหร่ ไปร้านอาหารตามสั่งก็จริง แต่มันบางบางร้านมันไม่มีอะต้มยำไข่ปลา เป็นช่วงนะ ต้องเป็นช่วงด้วย โอเคนะทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ ไปก่อนรีบกินแล้วจะไปทำอย่างอื่นต่อเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย